เคาะแล้ว หมอพร้อม 1 พฤษภาคมนี้ ประชาชนลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีน Covid-19 พร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะครับกับผมธีรวัฒน์พึ่งทองและคุณชุติมาพึ่งความสุขนะครับแหมวันนี้คนติดตามตัวเลขของ Covid-19 ล่าสุดทะลุ 2,000 คนขึ้นไปแล้วเอาละสิฮะหลายๆคนถามหาวัคซีนตอนนี้วัคซีนกลายเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของการที่จะหยุดยั้งโควิดหรือเปล่านะฮะแต่เอาละครับในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะฮะระบบหมอพร้อมเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชนที่จะเอามาใช้ในการบริหารจัดการวัคซีนทั้งระบบเลยนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 และจะมีประสิทธิภาพการทำงานฟังก์ชันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้หรืออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมีช่องทางอะไรที่จะสามารถลงทะเบียนได้ไหมวันนี้นะครับเราจะคุยกับคุณธนิตพลชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับอยู่กับเราในห้องส่งแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอลครับสวัสดีครับคุณนุ่นครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยเนี่ยนะคะสำหรับในวันนี้แน่นอนค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ อยากทราบถึงรายละเอียด แล้วก็คงมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะ อย่าลืมเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบ ที่เรามีการไลฟ์ควบคู่กันไปด้วยเนี่ยนะคะ ที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หรือว่าส่งคำถามกันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ และเดี๋ยวทางทีมงานจะคัดเลือกคำถามที่น่าสนใจมาตอบให้ในรายการนั่นเอง แน่นอนอย่างที่คุณธีรวัฒน์ได้บอกไปเนี่ยนะคะ วันนี้เราได้ฟังตัวเลขของผู้ติดเชื้อ 2,000 กว่าราย โอ้โห หลายคนบอกว่าตกใจมากๆเลยสำหรับตัวเลขนี้ ตกใจจริง แต่ว่าไม่เกินความคาดหมาย เพราะฉะนั้นความหวังตอนนี้ของประชาชนคนไทยนั่นก็คือเรื่องของวัคซีน นุ่นถามก่อนเลยค่ะว่าประชาชนโดยทั่วไปคนไทยเนี่ยเราจะได้ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่คะ
จริงๆทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนนะครับเราเตรียมกันไว้ค่อนข้างครบแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถามว่าเมื่อไหร่ก็ ภายในปีนี้นะครับ วัคซีนจะทยอยส่งมาทุกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ในทุกเดือนเนี่ยเราจะทยอยฉีดไปเรื่อยๆจนกว่า ทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือแน่นอนว่าเปิดจองวัคซีนเนี่ยคือกรอบเวลาคือช่วงพฤษภาคม เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้ฉีดจริงๆก็น่าจะราวๆช่วงเดือนมิถุนายนอันนี้คือกรอบกว้างที่เห็นภาพชัดก่อนแต่ทีนี้ถ้าประชาชนต้องการจะฉีดวัคซีนเขาต้องทำยังไงคะระบบมันจะรันโดยอัตโนมัติหรือว่าเราจะต้องจองวัคซีน
คือโดยหลักต้องจองก่อนครับ
ต้องจองวัคซีน
ครับต้องจองครับเพราะว่า วัคซีนเนี่ย เราต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับคุณนุ่นเพราะว่าตัววัคซีนเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะฉีดให้ใครก็ได้โดยที่ ฉีดเสร็จปุ๊บเดินกลับบ้าน
ครับ
เราฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาคนที่ถูกฉีดเนี่ยจะต้องไปส่งผลถึงการยับยั้งการระบาด
ค่ะ
ให้กับโรคยับยั้ง
อืม
การเสียชีวิตนะครับให้กับประชาชน
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเราไม่ค่อยได้สื่อสารกับประชาชนว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่เพื่อแค่สุขภาพของประชาชนเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อระบบการสาธารณสุขไทย
อืม
ที่เราจะสามารถยับยั้งการระบาดได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย คนที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องถูกเก็บฐานข้อมูลนะครับถูกวิเคราะห์นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเราจะจัดกลุ่มคนในการฉีดวัคซีนเนี่ยออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ค่ะ
อืม
เพราะหนึ่งกลุ่มที่ จะทำให้ระบบการสาธารณสุขเดินได้เช่นกลุ่ม บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
คือถ้ากลุ่มนี้ติดวัคซีนติดโควิดเนี่ยแล้วยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถรักษาประชาชนที่ติดเชื้อต่อได้เลย
เขาถือว่าเป็นด่าน
ใช่ใช่
ถูกไหม
แรก
กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มด่านหน้าเช่น
เจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ต่างๆอาสาสมัครต่างๆที่ออกไปช่วยในการดูแล
อืม
ประชาชนหรือว่าคัดกรองประชาชนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเนี่ยเกิดมีการระบาดเกิดขึ้นเนี่ย การระบาดจะกระจายวงกว้างมากกว่าที่เคยเป็นมาในอดีต
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็จะจัดกลุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็
ฮะ
อืม
จะขยายฐานกลุ่มไปเรื่อยๆ
ฮะ
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม7กลุ่มโรค
อืม
เรื้อรังนะครับเช่น
รวมถึงผู้สูงอายุด้วย
ด้วยครับแต่ว่าผู้สูงอายุก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
ผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเพราะนั้นเนี่ย
อืม
ในกลุ่ม7กลุ่มโรคเช่นกลุ่มสมองหัวใจปอดไต
อา ครับ
เบาหวานอ้วนมะเร็งนะ
ค่ะ
อืม
ครับกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มที่ จะถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้ากลุ่มนี้เนี่ยติดเชื้อเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสตายก็จะสูงกว่า
อืมอืม
อืม
กลุ่มต่อมากลุ่มผู้สูงอายุร่างกายเขาฟื้นตัวได้ช้า
ครับ
ค่ะ
อ่อนแอกว่าเรา เราก็ต้องให้เขาฉีดก่อนนะครับ
60 ปีขึ้นไป
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่
อืม
ลูกหลานมาเยี่ยมเกิดติดโควิดขึ้นมานะครับไม่มีแรงต่อสู้
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มนี้พอเข้าโรงพยาบาลเนี่ยทรัพยากรต่างๆต้องใช้เยอะกว่าปกติ
อ
เพราะนั้น
อืม
สิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นหลังบ้านที่กระทรวงสาธารณสุขเราเองก็ดีเนี่ยหรือแม้แต่คุณหมอแต่ที่มีคุณวุฒิที่มาช่วยงานเนี่ย
ืม ฮะ
ค่ะ
ก็จะคำนวณช่วยกันคำนวณกันไว้หมด
อ
เพราะฉะนั้น
แล้ว
า
ฮะ
เนี่ยกลุ่มหลักๆที่ต้องมีการจองวัคซีนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์
ครับ
แล้วก็จะมี7 กลุ่มโรคเรื้อรังบางคนบอ
7กลุ่มโรค
ใช่
กว่าเอ๊ะฉันเป็นกลุ่มโรคเรื้อรังหรือเปล่าอันนี้เราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนไหมคะบางคนบอกเป็นภูมิแพ้มาเป็น10
มีอยู่แล้วครับ
ปีนี่ถือว่าเป็นโรคเรื้อรังไหมคะ
ไม่ครับโรคเรื้อรังมีชัดเจนเลยครับมีสมองหัวใจปอดไตมะเร็ง
ค่ะ
คือระบุไว้เลยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เบาหวานอ้วน 7กลุ่ม
อ๋อโอเค
อา
แล้วก็กลุ่มพวกนี้เนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว
ค่ะแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ต่อไปก็จะเป็นผู้สูงอายุ และถัดไปก็เป็นประชาชนทั่วไป
ใช่
เอาเป็นว่าคนไทยเนี่ยแหละ คุณจองวัคซีนได้ตั้งแต่อายุ
ใช่
18 ปีขึ้นไปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ตั้งแต่อายุ18ไปจนถึง60
ฮะ
แต่จริงๆเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นเพราะว่า
อืมๆๆ
พอเรามาลง detail เราก็รู้ว่าจะมีเด็กบางคนที่จะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับหรือว่ามีความจำเป็นนะครับเราก็จะฉีดให้ครับ
ครับ อ๋อก็จะเป็นบางเคสด้วย
ใช่
ที่อายุอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วง range 18 ถึง 60
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรากระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ตึงขนาดที่ว่าเลยจากนี้ไม่ได้
อืม
ต่ำกว่านี้ไม่ดีไม่ครับเราเปิดโอกาสไว้ให้กับทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อาๆๆ
ถ้าเป็น กรณีพิเศษเนี่ยอาจจะต้องมา
ค่ะ
หารือกันนิดหน่อย
ครับนั่นหมายความว่าระบบหมอพร้อมเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการตั้งแต่ฐานข้อมูลของคนที่เข้ามาลงทะเบียนหมดเลย
อ๋อ
ถูกต้องครับ
นะฮะทีนี้ขั้นตอนของการที่ประชาชนจะเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างมันยุ่งยากไหมฮะ
คือต้องถามถึงอย่างนี้ก่อนเนาะคุณธีรวัตรบอกว่าเราสองคนก็อ่านข่าวมาบอกว่าเอ๊ะช่องทางในการจองวัคซีนสรุปโดยรวมมันมีกี่ช่องทางแล้วตอน
อืมๆๆ ครับ มันจะต้องโหลดอะไรไหม อา
โอเค
นี้ค่ะ
ครับ
ต้องเรียนตรงๆครับว่าช่องทางในการจองวัคซีนเนี่ยมีหลายช่องทางมาก
ค่ะ
อืม
นะครับเราพยายามคิดเผื่อไว้ให้กับทุกกลุ่มนะ
เช่น ค่ะ
ครับ
ครับเช่นหนึ่ง สำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
ค่ะ
ก็สามารถจองได้ทั้งใน โหลดแอปพลิเคชันนะครับทั้งใน
Android
Android แล้วก็ตัว
แอปพลิเคชัน iOS
iOS
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็จะโหลดเป็นแอปก็ได้หรือจะ เดี๋ยวนี้คนไทยใช้
LINE ใช่ไหม ครับอืม
Line Official Account ก็สามารถที่จะกดไปใน Line Official Account พิมพ์คำว่าหมอพร้อมก็ขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็กดติดตาม
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีโปรแกรมที่เข้าไปซ้อนอยู่ใน Line Official Account ว่า สามารถที่จะจองวัคซีนได้นะครับสามารถลงทะเบียนก่อนผมเรียนว่า
อืม
ค่ะ
ลงทะเบียนก่อน
อา
อันนี้เอาเป็นว่ากลุ่มที่มีโทรศัพท์มือถือละกันคุณผู้ชมเอาแบบช้าๆเนี่ยนะคะช่องทางในการจองวัคซีนคนที่มีโทรศัพท์มือถือเข้าถึงเทคโนโลยีมันมีทั้งในส่วนของ Line Official และแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าหมอพร้อมอันนี้คือช่องทาง
ที่หนึ่ง
ที่1 ถัดไปค่ะถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ ไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เป็นคนชราด้วยเป็นคนเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีด้วยทำยากอ่ะผ่านแอปพวกนี้
ครับ โทรไปที่โรงพยาบาล
ทำไม่เป็นอา
โทรไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนี่ก็คือแล้วแต่เราเลยเปล่าครับ
ใช่ครับคือปกติคนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเช่นสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าสิทธิ์
อ๋อ
บัตรทองประกันสังคม
ทาง ฮะ ประกันสังคม
แล้วก็สิทธิข้าราชการ
ข้าราชการนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่ประชาชนที่จะเรียกว่าใช้บริการข
โรงพยาบาลนั้นๆอยู่
องโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
นั้นๆอยู่เนี่ยเขามีเบอร์ติดต่อกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็
อ่า
เราก็
สามารถไปจองได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
อ๋อ
โทรไปไม่รู้จริงๆนี่เคสที่ก็เริ่มน้อยลงมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ สามารถจะคือไม่รู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ไหนเลยปรึกษาอสม
ค่ะ
อืมอ๋อ
หรืออสสถ้าอยู่ในกทมนะครับอยู่ใน
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็ปรึกษาอสสอสมนะครับ
ฮะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็เตรียมอยู่แล้วในการที่จะไป ให้คำชี้แจงกับ เข้าไปเทรนอสมให้ช่วยในเรื่องนี้
ค่ะ
ให้ข้อมูล
เพราะมีฮะมี
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแบ่งเป็นระหว่างคนที่มีเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือกับคนที่ไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยแล้วการจองการลงทะเบียนอ่ะมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเขาจะช้ากว่าหรือเปล่า
ไม่หรอกครับคือจริงๆมันต้องถูกไป
ฮะ
ผูไว้ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะมี
นะครับ
อืม
ประวัติอยู่แล้ว
แล้วก็ อาจจะมีบ้างถ้าเกิดในช่วงวันนั้นๆเนี่ยมีคนเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีน
ครับ
ถ้าช้ากว่าวันหนึ่งก็คงไม่มีผล
ก็ไม่ น่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสรุปแนวทางให้เนี่ยนะคะว่าช่องทางหลักๆที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจองวัคซีนได้มันมี3ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกก็จะผ่านทั้ง
เออ
LINE Official และแอปพลิเคชันหมอพร้อมช่องทางที่2ก็คือโรงพยาบาลไหนก็ได้หรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่คุณรักษาตัวอยู่และอีกช่องทางคือผ่านอสม.นั่นเองแต่วันนี้เราจะขอโฟกัสไปที่ในส่วนของ LINE Official หมอพร้อมขั้นตอนในการลงทะเบียนมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยให้ฟังกันนะคะ
รายการบ่ายนี้มีคำตอบวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของระบบหมอพร้อมนะฮะที่เราจะเปิดให้ลงทะเบียน1พฤษภาคมช่วงที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราจะเข้าไปไม่ว่าจะเป็น Line Official Application นะครับรวมถึงการติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าอสมนะฮะทีนี้เรามาโฟกัสกันในระบบของแอปพลิเคชันแล้วก็ Line Official กันว่าล่ะสมมุติว่าเรามีแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยเราจะทำการลงทะเบียนมีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนค่อยๆไล่ไปมีอะไรยังไงบ้างครับคุณธนิพนธ์ฮะ
ค่ะ
ครับในส่วนของขั้นตอนนะครับจริงๆก็ขอหลักก่อนแล้วกันนะครับ
ฮะ ครับ
หลักก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็คือมีการลงทะเบียน
ค่ะ
คือก่อนที่เราเข้าไปเสร็จเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนแสดงตัวตนก่อนว่า
ฮะ
เราเนี่ยประสงค์ที่จะขอจองวัคซีนนะครับ
สมมติถ้านุ่นมีไลน์อยู่นะคะไลน์เนี่ยเชื่อว่าหลายคนมีอยู่แล้วมีไลน์ปุ๊บ
ครับ
Search ID พิมพ์ไปว่าหมอพร้อมเลย
ใช่ ครับภาษาไทย
อันนี้ก็จะขึ้นมาเลยภาษาไทยขึ้นมาเลยพอขึ้น
ครับ
LINE Official นี้แล้วปุ๊บ
ครับ
ข้างในมันมีอะไรบ้างคะ
ข้างในเนี่ยก็จะมีว่าให้ลงทะเบียนก่อน
ครับ
กรอกชื่อนามสกุล
นะครับคือจริงๆข้างในมีเยอะนะ
ค่ะ
ข้างในมีทั้ง
อืม
ข้อมูลโควิดประจำวันรายละเอียด
เป็นความรู้เป็นอะไรอย่างนี้ข้อมูลอืม
เกร็ดความรู้การลงทะเบียนการแจ้งฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
คือเราพยายามใส่ทุกปุ่มที่สำคัญเกี่ยวกับโควิดเข้าไป
ค่ะ อันนี้นี่นะคะ
นะครับ
อืม
ภาพกำลังขึ้นให้คุณผู้ชมดูว่าข้างใน LINE Official เนี่ยเขามีอะไรบ้างแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณจะต้องเข้าไปกรอกชื่อกรอกนามสกุล
ฮะ ฮะ ครับ
หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นการไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลใดๆใช่ไหมคะเป็นฐานข้อมูลปกติ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับเป็นฐานข้อมูลปกติครับ
ค่ะและหลังจากนั้นค่ะพอกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วยังไงปุ๊บคะ
ครับถ้า
หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนเลยครับ
ฮะ
โทษทีฮะลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จองวัคซีน
จองนี่มันคือมันจะมีหน้าตาของแพลตฟอร์มที่ทำให้เราจองหมายถึงว่าระบุวันที่สถานที่อย่างนี้เหรอฮะ
ครับก็จะต้องจองวัคซีนว่าเราประสงค์จะจองวัคซีนเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะเขาจะถามหมดนะครับว่าคุณจะฉีดที่โรงพยาบาลไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับจะจองคือจองเหมือนจองโรงแรมครับ
อื
นะครับจองฉีดที่โรงพยาบาลไหน
มฮะฮะ
ค่ะ
วันเวลาอะไร
เวลาเท่าไหร่วันอะไรนะครับขอจองไว้ทั้งหมดก็
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะคะไอตอนที่จองวัคซีนเนี่ยประชาชนเขาสามารถเลือกยี่ห้อวัคซีนเองเลยได้หรือเปล่าคะตอนที่จองในเนี้ย
กดตาม อันนี้ต้องเรียนทำความเข้าใจจริงๆคุณ
ค่ะ
อืม
นุ่นเพราะว่าคือจริงๆเนี่ย ประชาชนเนี่ยก็ทุกคนก็อยากได้วัคซีนที่ตัวเองมั่นใจ
ครับ
แต่ว่าให้คุณหมอตัดสินใจเถอะ
ค่ะ
อืม
ต้องใช้คำนี้จริงๆเพราะว่า
นั่นแปลว่ามันจะไม่มีระบุในระบบการจองตัวนี้นะฮะ
ครับเพราะว่าต้องเรียนว่าตัววัคซีนเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความพิเศษของเขานะครับ
ค่ะ
ความพิเศษของเขาก็คือจะฉีด ใครแต่ละคนเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาจะต้อง ดูเรื่องของ
ให้คุณหมอเป็นคนประเมินทั้งสุขภาพทั้งเรื่องของอายุด้วย
สุขภาพ ฮะ
อืมอืม
เพราะว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันตอบโจทย์คนไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้พอเราได้เรื่องของจองวัคซีนไปแล้วเอาเป็นว่าจองวัคซีนแล้วกันนะคะเลือกสถานที่โรงพยาบาลที่เราจะเข้ารับบริการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่ไหนก็ได้ในระบบ LINE Official นี้มีทุกโรงพยาบาลทั้งภาครัฐภาคเอกชนอยู่ในนี้ครบหมดเลยปะคะ
ต้องบอกว่าทุกโรงพยาบาลที่ฉีดวัคซีน
ที่ฉีด
อ๋อเ
ครับ
วัคซีน
ขาจะมีมาให้เราเลือกเหรอฮะหรือว่าเรากรอกเอง
ใช่ครับ เขาจะมีให้เลือกเลยครับ
ตอน
แต่
อืม
นี้มีสัก
ว่าจริงๆเนี่ยก็เรียกว่าเราก็ช่วย เลือกให้อยู่แล้วว่า คุณเนี่ยเคยเข้าโรงพยาบาลอยู่แถวแถวไหน
ค่ะ
นะฮะมีประวัติอยู่แถวไหนเนี่ยเขาก็จะขึ้นไว้
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่านุ่นอยู่กำแพงเพชร
อ๋อ
ครับ
นะคะอยากจะเข้ามาฉีดในกรุงเทพมหานครก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ ได้ครับก็ต้องแจ้งไปครับคือจะมีตัวเลือกให้อยู่
อ๋อ
จะมีให้เราติ๊ก
แล้วครับ
ค่ะ
ออกนี่อย่างนี้ไปเลยนั่นหมายความว่าเวลาที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยระบบจะประมวลผลว่า
ครับ
ฐานข้อมูลของเราเราอยู่พื้นที่ไหนเคยไปโรงพยาบาลอะไรมาบ้างอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ
แต่ว่าจริงๆก็จะอยู่ในละแวกที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ณ
้ อื
ปัจจุบันนั้นแหละครับ
มอืมอืม
ตอนนี้มีสักกี่โรงพยาบาลด้วยกันคะที่เขารับในการฉีดวัคซีนแล้วก็อยู่ใน LINE Official หมอพร้อมอะค่ะ
โอ้โหเยอะมากครับ <laughs> ก็เรียนอย่า
หลักพันกว่าแล้ว
อย่าเอาเป็นตัวเลขเลยครับ
<laughs> ในอนาคตจะ
<chuckles>
เอาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมีครับมีครับ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
เออๆๆ
คืออย่างนี้ครับที่บอกไม่เอาเป็นตัวเลขเอาเป็นกลุ่มแล้วกันก็คือว่า
ค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลศูนย์นะครับ
อืม
คำว่าโรงพยาบาลศูนย์ก็คือโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ค่ะ
ของกระทรวงสาธารณสุขของนอกกระทรวงที่เป็นโรงพยาบาลของ ภาครัฐอื่นๆนะครับทบวงมหาวิทยาลัย
ของกทม
กทมอะไรเงี้ยนะครับโรงพยาบาลที่
ครับ
เล็กลงมาขนาดโรงพยาบาลระดับอำเภอ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกโรงพยาบาลเราฉีดได้แล้วเราพยายามจะขยายไปอีก
ค่ะ
ให้เป็นหน่วยบริการที่ย่อยเพราะนั้นเนี่ยพอบอกตัวเลขไปเนี่ยก็เรียนว่า
อันนี้เขาเก็บเป็นฐานข้อมูลด้วยในช่วงแรกๆด้วย
ผมว่า ใช่เราก็จะพยายามจะขยายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะแต่ทีนี้พอเราลงไปแล้วปุ๊บโรงพยาบาลเลือกเวลาอะไรได้แล้วเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเข้ารับบริการฉีดเข็มที่1แล้วเป็นที่เรียบร้อย
อืม
ครับ
เข็มที่2ใน LINE Official นี่จะเตือนเราด้วยหรือเปล่าคะว่าต้องเมื่อไหร่
เตือนครับจริงๆเตือนตั้งแต่เข็มที่1แล้วครับ คือพอเราลงไปเสร็จเนี่ยเรากด
อืม
บันทึกการจองไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็จะมีทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะประมวลผลให้ทันทีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะ ส่งข้อมูลมาที่ LINE Official ของเราว่าเราเนี่ยได้รับการจองแล้ววันนี้นี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้น1วันเนี่ยจะมี การแจ้งเตือนอยู่แล้วครับว่าคุณจะต้องไปพรุ่งนี้นะ
ครับ
อะไรที่ต้องเตรียมบ้างเช่นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือว่าอาจจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ยรายละเอียดจะมีให้หมดอยู่แล้วครับ
ถ้าจองไปแล้วเกิดติดธุระเปลี่ยนใจวันที่จองลงทะเบียนไปเรียบร้อยเราเข้าไปแก้ไขในแอปพลิเคชันนี้เลยเหรอครับ
เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
อื มๆๆ
คือเป็นการแค่แก้ไขข้อมูลอันนี้เปลี่ยนได้หรือว่าต้องเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดคะ
คือ ใช่ ไม่ครับแก้ไขข้อมูลเฉยๆ
แก้ไขเฉยๆ
อืม
ใช่ครับ แก้ไขเฉยๆครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คือการลงทะเบียนในลงครั้งเดียว
ครับ
โอ้ยถ้าต้องลงใหม่ตลอดเนี่ยผมว่าระบบจะอาจจะสับสนได้
อ๋อ
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะให้ลงครั้งเดียวแล้วก็ที่เหลือเราจะตัดออกเลยครับว่าอ้าวบุคคลคนนี้เนี่ยประสงค์แล้วว่าจะลงทะเบียนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาถึง
ครับ
ในส่วนของการที่จะนัดวันนัดสถานที่
ครับ
นะครับเราก็จะลงไว้ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนวันเปลี่ยนสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยด้วยเหตุจำเป็นเนี่ยเราก็ยินดีครับไม่มี
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันมี2เข็มเนี่ยนะครับพอฉีดเข็มที่1ไปแล้วในเข็มที่2เขาก็จะระบุวันมาเรียบร้อยคุณหมอจะแจ้งวันมาเรียบร้อยว่าเข็มที่2จะต้องหลังจากเข็มที่1วันไหนถูกไหมครับ
ปัญหา ก็อาจจะต้องจองกันอีก
ก็ต้องจอง
ใช่
หมายถึงว่าเข็มที่2ต้องจองด้วยเหรอคะ
อ๋อแล้ว
หมายถึงอย่างนี้ครับในเข็มที่2เนี่ยวัคซีนในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีระยะห่างในการฉีดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าในขณะที่นั่นเนี่ยถ้า ก็เราก็พยายามจะเข้าใจประชาชนนะครับจริงๆเราจะบังคับว่าเมื่อคุณฉีดเข็มที่1แล้วเข็มที่2คุณต้องมาวันเวลาเป๊ะๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ บางทีอาจจะเหลื่อม
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกอึดอัดแล้วก็
<chuckles>
เกิดเขามีปัญหาจริงๆเนี่ย
อืม
จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเข็มที่2ก็ต้องจองเหมือนเดิมครับ
อืม ครับ
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าก็จะจองในเข็มที่2
เท่ากับว่า ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าสรุปง่ายๆว่าคุณผู้ชมเนี่ยเวลาการจองวัคซีนคุณต้องจองเข็มที่1คุณก็จองด้วยการลงทะเบียนแบบนี้พอเข็มที่2ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปฉีดเข็มที่2แล้วคุณก็ต้องลงทะเบียนอีกรอบหนึ่ง
ครับ ซึ่งก็จะมีแอปเนี่ยก็จะคอยเตือนอยู่เรื่อยๆครับถ้าคุณยังไม่ได้จองคุณอะไรต่างๆก็จะคอยเตือนอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ
อ๋อครับแล้วเราไปรับการฉีดเรียบร้อยแล้วอาจเห็นบอกว่าในระบบของแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีระบบที่คอยประเมินอาการประเมินอาการนี่คือมันประเมินด้วยรูปแบบยังไง
ใช่ คืออย่างนี้ครับการประเมินอาการเนี่ย
ครับ
อาการของวัคซีนแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะมีเวียนหัวบางคนอาจจะคลื่นไส้หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ อืม
จะมีการสอบถามนะครับซึ่งผู้ที่รับการฉีดวัคซีนเนี่ย คือเราต้องเฝ้าระวังอยู่3ช่วงช่วงแรกก็คือครึ่งชั่วโมงที่เวลาเราฉีดปุ๊บเราต้องไปนั่งรอครึ่งชั่วโมง
ครับ ฮะ อา
นะครับหลังช่วงที่2เนี่ยก็คือ7วัน
ครับ
และช่วงที่3คือ30วัน
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ใน30วันเนี่ยเราก็ต้องคอยคือเราจะกลัวที่สุดคือ7วันเพราะว่าครึ่งชั่วโมงแรกอยู่กับหมอ
ครับ
เราไม่กลัว
อา
ถ้าอยู่กับหมอเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับจากที่เห็นมาเนี่ยปลอดภัยกันเกือบทุกรายแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอถึงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับหมอเนี่ยเขาอาจจะต้องรายงานว่าเขามีอาการอะไรหรือเปล่า
กลับบ้านไปแล้ว อ๋อเขาอาจ
ถ้าปกติก็อาจจะจริงๆก็อาจจะนิ่งๆไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขามีอาการอะไร ที่สงสัยนะครับหรือว่าผิดปกติทางร่างกายก็แจ้งมาเดี๋ยวเราก็จะเชิญเขากลับมาตรวจ
อืม แล้วระบบจะมีการสอบถามมาอัตโนมัติไหมฮะเช่นว่าครบ7วันแล้วเด้งขึ้นมาว่าคุณมีอาการเหล่านี้ไหมให้ติ๊กติ๊กติ๊กหรือเปล่าหรือว่า
มีครับมีครับเราจะคอยติดตามเลยครับเอาเรียกว่าเป็น
โอ
อ๋
้
คู่หูคู่ยาก
อ
แทนบุคลากรเลยว่าง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าก็จะเป็นประโยชน์เยอะนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมี
อืม
LINE Official ของหมอพร้อมเพราะว่าเขาก็มีหลายส่วนด้วยกันเนี่ยนะคะพอฉีด2เข็มเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาจะออกเหมือนคล้ายๆกับใบ
ครับ
certificate อย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเราฉีดครบโดสแล้วได้รับ 2เข็มแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้ใบอันเนี้ยค่ะมันสามารถที่จะเป็น worldwide ได้แบบนั้นเลยหรือเปล่าคะเป็นวัคซีนพาสปอร์ตเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับเป็น สิ่งที่ทั่วโลกยอมรับอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็คือเวลาที่จะไปที่ไหนเราก็เปิดอันนี้ได้ไม่ต้องถือเป็นกระดาษแบบนั้นก็ได้หรือว่าต้องออกเป็นกระดาษอีก
แต่ ใช่ครับ คือแล้วแต่ที่ผมไม่แน่ใจว่าคือเราเนี่ยมีไว้แล้วเราจะปริ้นออกมาก็ได้
ฮะ อืม
แต่ว่าต้องเรียนตรงๆว่าอันนี้ผมอาจจะ ต้องเรียนว่าผมอาจจะตอบไม่ได้ชัดเท่ากับคนที่เขาต้องการตรวจ
ค่ะ
ครับ
เช่นบางประเทศเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมาจากเมืองไทย ฉีดซิโนแวคมาแล้วโอเคเขารับประกันอยู่แล้วคุณโชว์เสร็จเขาเคยรู้จักหมอพร้อมอยู่แล้วแล้วก็จริงๆโปรแกรมหมอพร้อมเนี่ยก็ค่อนข้างมีมาตรฐานที่สูงนะ
ค่ะ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาโอเคก็คือโอเคจบ
ครับ
ก็ต้องดูที่ปลายทางด้วยอย่างทีนี้แล้วถ้า
นะครับ ใช่
อืม
เกิดสมมุติว่าในกรณีที่ก็อยากลงแบบเนี้ยผ่านแอปผ่านโทรศัพท์มือถือ LINE Official แบบเนี้ยค่ะทำไม่เป็น ให้ลงแทนกันได้ไหมคะ
ได้
ทำได้ด้วย
แต่ อย่างนี้ครับเฉพาะคนในครอบครัวก่อนแล้วกันนะ
ฮะ <chuckles>
เพราะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะสับสนนะครับ
ก็แค่กรอกข้อมูลของคนที่เรา
ใช่ก็คือเราสามารถจองคิวให้กับญาติพี่น้องเราได้
ทำแทนเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ อืมอืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคือ
ได้ผ่านมือถือเครื่องเดิมของเราเนี่ยแหละแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะมีปุ่มคล้ายๆกับว่าเพิ่มใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีหลากหลายคุณสมบัติเนาะ
อืม จะเปิดในวันเสาร์หน้าแล้วระบบตอนนี้มีความพร้อมรองรับแน่นอนคือสมมุติว่าถ้าเกิดวันที่1พฤษภาคนแห่กันลงทะเบียนเยอะๆเนี่ยจะมีโอกาสล่มหรืออะไรไหมฮะ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตอธิบาย
ฮะ
คุณบอลนะครับ
ค่ะ
ครับ
สั้นๆก่อนจั่วหัวกันไว้ก่อนแล้วกันก็คือว่า คืออย่างที่ผมได้เกริ่นมาตอนต้นว่าเราจะจัดกลุ่มคนในการฉีด
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มที่จะเข้ามาสมัครแล้วสามารถที่จะจองได้เนี่ย จะอยู่ในกลุ่ม7กลุ่มโรคกับผู้สูงอายุ
อืม
แต่คนที่ยังไม่ใช่7กลุ่มโรคและผู้สูงอายุจะจองเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไม่ได้เปิดให้จองเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยก็ยัง ล็อกอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวรายละเอียดถ้าเกิด
น่าจะมีข้อมูลอย่างอื่นที่
ต้องการที่จะ
อ่านั่นแปลว่าเดี๋ยวพอมันจะเป็นคล้ายๆกับเวอร์ชัน3เวอร์ชัน4
เพิ่มเติมด้วย
ครับ
ของแต่ละกลุ่มบุคคลต่อไป
ค่ะ
ใช่ครับเพราะ
อ่า
ว่าในกลุ่มแรกบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
เราต้องการฐานข้อมูลแบบหนึ่ง
ครับ
เราต้องการเก็บฐานข้อมูลเราต้องการ
อ๋อ
รวบรวมกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งข้อมูลกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเวอร์ชัน2ที่จะเปิดในเดือนพฤษภาเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเพิ่มฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันเช่นของหมอเนี่ยไม่ต้องมีครอบครัว
อ่า
ค่ะ
แต่อันเนี้ยครอบครัวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องมี7กลุ่มโรคเขาต้องระบุของเขารายละเอียดเขา
นุ่นถาม
อืม
ต้องมี
เพิ่มเติมนิดนึงและสำหรับคนที่เขาเคยลงทะเบียนจองวัคซีนไปในรอบแรกแล้วผ่านหมอพร้อมเนี่ยค่ะเขาต้องมาลงไอ้รอบที่1พฤษภาอีกหรือเปล่าคะในเฟสที่2ไหม
ไม่นะครับคืออย่างนี้ครับ ตอนนี้คนที่ไปกดไลค์ต้องแยกก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าคนที่ไปกดไลค์หรือกดติดตามเนี่ยก็อันนั้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
แต่การจะลงทะเบียนได้เนี่ยคุณต้องอยู่ในกลุ่มที่กระทรวงสาธารณสุขเราเปิดให้ลง
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าระหว่างที่คุณไปกดไลค์เสร็จเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลแล้วก็ถ้าเกิดถึงจุดจุดหนึ่งเราก็คอยเตือนว่ากลุ่มนี้นะ
อ
ค่ะ
อ่า
ที่คุณสามารถลงทะเบียนได้คุณคิดว่าคุณอยู่คุณลองกดเข้าไปดู
ครับ
คีย์บัตรประจำตัวประชาชนปุ๊บเนี่ยลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเนี่ยลงได้เลย
อืม
เท่านั้นเองครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูช่องทางไหนได้บ้างคะ
จริงๆเข้าไปดูที่หมอพร้อมเลยก็ได้
ในเว็บไซต์เขาก็มี
เว็บไซต์เหรอฮะ
ใช่แล้วเว็บไซต์ก็มี ใช่ครับ
www.moprom.com พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยใช่ไหมคะคำว่าหมอพร้อมมาตรงนี้
พิมพ์ใน Google ก็ขึ้นหรือแม้แต่กด
อ๋อ
อืม
ติดตามใน
ในแฟนเพจ Facebook
Line OA อ่ะ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อฮะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะมีการทำ เหมือนกับเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ
ครับ
เพื่อจะชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจง่ายขึ้นอีกแต่พยายามทำทุกทางนะครับที่ทำให้ประชาชนใช้งานง่ายครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น1พฤษภาคมเตรียมตัวกันไว้นะคะสำหรับการจองวัคซีน
อ่า
Covid-19 นั่นเองค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะส่วนช่วงหน้าสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างอาชีพห้ามพลาดเลยเด็ดขาดค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะสถานการณ์โควิดนั้นโอ้โหระลอกใหม่เนี่ยหลายคนบอกว่าตกงานด้วยว่างงานก็เยอะด้วยมองหาอาชีพใหม่ๆเยอะมากขึ้นค่ะ
ใช่ มีอาชีพเดียวไม่พอแล้วฮะมี 2-3 อาชีพได้ยิ่งดีวันนี้พาไปที่จังหวัดขอนแก่นเป็นร้านตัดผมบรรยากาศใหม่ฮะอยู่ที่คลองชลประทานบ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่ฮะร้านตัดผมแช่น้ำนี่เจ้าของร้านคุณณรงค์ฤทธิ์พันบุปผาครับเป็นผู้ช่วยช่างภาพนะของสถานีโทรทัศน์ไทย
ค่ะ ค่ะ
PBS เนี่ยแหละฮะศูนย์ภาคอีสานใช่เขามีอาชีพนี่รับบริการตัดผมหลังเลิกงานที่คลองชลประทานคิดค่าบริการหัวละ60
อ๋อทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อ ค่ะ
บาทและแต่มันมีข้อแม้ฮะนี่
ไม่แพงด้วย ทำไมคะ
ลูกค้าจะต้องนั่งแช่น้ำ
<laughs> คือลูกค้าเนี่ยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยนะคะมาใช้บริการแต่ว่าคนตัดเนี่ยต้องแช่น้ำทั้งวันอย่างนี้ไหวเหรอ
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อให้ความสดชื่นแล้วกันนะฮะบรรยากาศก็แบบโอ้โหสบายใจกันไปทำแบบนี้คุณณรงค์ฤทธิ์บอกว่าเป็นทางเลือกใหม่เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนี่ไง
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศให้มาตัดผมในน้ำฮะ
ค่ะ
ผลตอบรับจากคนที่มาใช้บริการก็แบบดีมาก ขึ้นมาจากน้ำนี่สั่นแน่ๆดูจากท่าทางของพี่คนนี้แล้ว
<laughs> สดชื่นสดชื่น
นะก็เป็นบริการพิเศษพิเศษนะฮะแล้วบอกด้วยว่าคนทั่วไปเนี่ย60 บาทแต่ถ้าคนรู้จักอาจจะตัดฟรีนะ
คุณธีรวัฒน์สนใจไหมคะ
รีบไปทำความรู้จักก่อนเลยฮะ
ต้องไปหาพี่เขาเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนี่ยนะคะเผื่อใครมีไอเดียดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วส่งเข้ามาในรายการบ่ายนี้มีคำตอบของเราก็ได้นะในเพจของเรานะคะเผื่อที่จะเป็น
ครับ อ๋อรู้แล้วประหยัดน้ำสระผม
ส่วนอาชีพอื่นๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะอยากมองหาอาชีพที่หลากหลายค่ะอสมทเขาพร้อมสนับสนุนกลุ่มผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะคะให้โอกาสนั้นกับคุณค่ะผ่านเว็บไซต์แรงใจ .com แรงใจ .com เนี่ยนะคะจะเป็นแหล่งรวบรวมงานจากบริษัทโรงงานต่างๆทำให้การหางานของคุณเนี่ยรวดเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นค่ะปลายนิ้วยังไงวิธีง่ายๆเลยเนี่ยนะคะเพียงแค่คุณลงทะเบียนฟรีนะคะทางเว็บไซต์แรงใจ .com แล้วก็เลือกเพิ่มแรงใจเนี่ยเป็นเพื่อนใน LINE
ครับ
งานที่ใช่ก็จะส่งถึงมือคุณค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็เข้าไปใน Facebook Fanpage แรงใจนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากนิธินาด้วยค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ